แล้วก็วิชาสามัญศึกษานะครับ ที่ศูนย์ศึกษาพระพุทธศาสนาวันอาทิตย์ วัดโพธิสมภรณ์พระอารามหลวงแห่งนี้นะครับ วิชาที่ศึกษาทั่วๆไปก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประวัติพระพุทธศาสนานะครับ หลักธรรมและก็วัฒนธรรมนะครับ รวมทั้งวิชาสามัญศึกษาด้วยนะครับ นั่นก็คือภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์นะครับ ฟิสิกส์ เคมี และก็ชีวะนะครับ ซึ่งวิชาทั้งหมดนะครับ อาจารย์ที่มาสอนก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งนั้นนะครับ เพื่อ มุ่งสู่การเข้าหาการเข้ามหาวิทยาลัยนะครับ ทั้งนี้นะครับการเรียนก็ไม่มีค่าใช้จ่ายทั้งสิ้นนะครับ แล้วก็มีอาหารเลี้ยงตลอดภาคการศึกษานี้นะครับ ทั้งนี้นะครับรับสมัครจนถึงวันที่ เก้า มิถุนายนนี้นะครับ ไม่เป็นวันมัธยมศึกษานะครับ อยู่ในช่วงของม หนึ่ง ถึงม หก นะครับนำลูกนำหลานเข้าวัดนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลด้วยนะครับสำหรับท่านที่มาวิทยาเขตอุดรธานีนะครับ จากคณะพยาบาลศาสตร์นะครับ แล้วก็คณะบริหารธุรกิจนะครับ มาอำนวยความสะดวกให้แก่ทุกท่านในวันนี้ด้วยนะครับ พอดีผมไปค้นเจอข้อมูลนี้มานะครับ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจมากนะครับ หลักธรรมที่สำคัญในวันวิสาขบูชาที่ควรนำมาปฏิบัตินะครับ ซึ่ง ในวันวิสาขบูชานี้นะครับ พุทธศาสนิกชนทั้งหลายควรยึดมั่นในหลักธรรม ซึ่งหลักธรรมที่ควรนำมาปฏิบัติในวันวิสาขบูชานี้ก็ได้แก่อันดับหนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือความกตัญญูนะครับ การ รู้คุณคนเป็นคุณธรรมที่คู่กับความกตเวทีนะครับ ซึ่งหมายถึงการตอบแทนคุณที่มีผู้ทำไว้นะครับ ความกตัญญูและความกตเวทีนี้เป็นเครื่องหมายของคนดีนะครับทำให้ครอบครัวและก็ครับ หลักธรรมข้อที่สองก็คืออริยสัจสี่นะครับ คือความจริงอันประเสริฐสี่ประการนะครับ ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ในวันวิสาขบูชาได้แก่ทุกข์นะครับ ทุกข์คือปัญหาของชีวิต สภาวะที่ทนได้ยาก ซึ่งทุกขั้นพื้นฐานคือการเกิด การแก่ และการตายนะครับ ล้วนเป็นสิ่งที่มนุษย์ทุกคนต้องเผชิญ ส่วนทุกข์จรคือทุกข์ที่เกิดขึ้นในการดำเนินชีวิตประจำวันนะครับ เช่นการพลัดพรากจากสิ่งที่รักนะครับ หรือความยากจนนะครับ อกหักนี่ก็เป็นทุกข์นะครับ สมุทัยคือต้นเหตุของปัญหาหรือสาเหตุของการเกิดปัญหานะครับ ส่วนสาเหตุส่วนใหญ่ของปัญหาเกิดจากตัณหานะครับ อันได้แก่ความอยากได้สิ่งต่างๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือนิโรธนะครับ นิโรธคือความดับทุกข์ เป็นสภาพที่ความทุกข์หมดไป เพราะสามารถดับกิเลสตัณหาอุปทานออกไปได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือมรรคนะครับ มรรคคือหนทางที่นำไปสู่การดับทุกข์ และเป็นการปฏิบัติเพื่อแก้ปัญหา แปด ประการนะครับ ได้แก่ความเห็นชอบ ดำริชอบ